อาหาทีนี้ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้อคิราจะถ่ายคลิปแรก คงคิดในใจกันละสิว่ามันจะเป็นคลิปอะไรนะ แถมไม่เห็นหน้าอคิราด้วย เนื่องจากจรรยาบรรณของอคิราไม่อาจจะเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงได้นะคะ <laughs> วันนี้อาอคิราจะพามาดูไม้มงคลค่ะ ชนิดแรกเลย เราเรียนกันตามตัวอักษรเนาะ กอไก่ ไม้มงคลชนิดแรกที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ เป็นกรรณิการ์ ต้นแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้ปลูกมาได้ประมาณ น่าจะประมาณหกเดือนได้ค่ะ ต้นเขาสูงมากเลยนะ โตไวมากเลยค่ะเนี่ย หกเดือนต้นต้นแค่นี้ละ นะคะ ต้นกรรณิการ์นี่เขาจะมีขึ้นชื่อในเรื่องของ กลิ่นหอมนะคะ มันเป็นไม้โบราณกันทีเดียว แล้วก็คนโบราณก็เชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในบ้านแล้วเนี่ย จะนำความสุขความเจริญมาสู่ยังผู้อยู่อาศัย แล้วก็ยังเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นได้ด้วยนะคะ ดอกเขาจะออกสีเนี่ยค่ะ ชัดๆใกล้ๆนะคะ ดอกนี้เขาเอามาทำยาหอม แก้ลม แก้ไข้ แล้วก็แก้พิษทั้งปวงด้วยนะคะ นอกจากนี้หลอดหลอดสีแสดอะค่ะ เห็นไหมคะ หลอดสีแสดที่เราจะมองเห็นกันเนี่ย หลอดสีแสดเนี่ยค่ะ เขาจะเอามา เอาดอกมาสดๆนะคะ มาตำแล้วก็คั้นกรองเอาแต่น้ำนะคะ จะได้น้ำสีเหลืองแสดสวยใส ใช้เป็นสีผสมอาหาร แล้วก็ใช้ทำขนมได้ด้วยค่ะ หรือไม่ก็สมัยโบราณนะคะ เขาจะเอาไปย้อมผ้าไหมหรือว่าจีวรของพระค่ะ ผ้าในการย้อมนะคะ ถ้าเราเติมมะนาวหรือว่าสารส้มลงไปเล็กน้อยนะคะ จะช่วยทำให้สีติด ผ้าได้ทนทานนานขึ้นนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นใบของเขาค่ะ ต้นกรรณิการ์ กลิ่นเขาจะหอมมากนะคะ เป็นไม้โบราณ ถิ่นกำเนิดเขาจะอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ เป็นต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ สูงสุดก็คงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ ใบเดี่ยว เป็น เป็นพืชใบเดี่ยวแบบนี้นะคะ ใกล้ๆนะคะ ใบเขาจะออกแบบ สากๆนิดนึงนะคะ คายมือแล้วก็ใบจะออกเป็นคู่ๆสลับข้อตามต้นนะคะ รูปใบกว้างเหมือนรูปไข่ โคนปลายมนนะคะ แต่ว่าใบปลายเนี่ยแหลม ขอบใบมีหยักเล็กน้อยนะคะ กิ่งก้านเป็นสี่เหลี่ยมมีขนสากมือนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะ เพิ่งปลูกค่ะเนี่ยมันยังไม่ใหญ่มาก ส่วนดอกเขาก็จะออกกระจายตามช่อเลยค่ะ ออกเยอะ ออกทุกวัน แต่ว่าอยู่ไม่นาน หล่นหมดเลย แต่ว่ากลิ่นหอม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เขาจะส่งกลิ่นหอมแรงในตอนกลางคืนนะคะ พอถึงเช้า ดอกเขาก็จะร่วงจากต้นจนหมดเลยค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกลางวัน เราไม่ค่อยเห็นดอกมันบานเลยนะคะ อันนี้ต้นกำเนิดเขาก็มาจากอินเดียนะคะ อินเดียเนี่ยเขาจะใช้ใบมันเนี่ยเป็นยาขับประจำเดือนนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาจะนำมาตำคั้นเอาแต่น้ำใช้เป็นยาระบายนะคะ ยาขมช่วยเจริญอาหาร บำรุงน้ำดี แล้วก็แก้ปวดตามข้อค่ะ เป็นไม้มงคลที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีทั้งหมดเลยเนี่ยเปลือก แค่เปลือกต้นก็เป็นยาสมุนไพรได้นะคะเนี่ยเขาบอกว่าเปลือกต้นนี่สามารถนำมาต้มแก้ แก้ไข้แก้ไอแล้วก็แก้ปวดศีรษะได้ด้วยค่ะ นะคะ โอ้แล้วก็มีประโยชน์ไปถึงรากเลย รากนี่เขาใช้เป็นยาบำรุงกำลังนะคะ บำรุงธาตุเป็นอายุวัฒนะด้วย เห็นว่าป้องกันผมหงอกไว้แก้อ่อนเพลีย แล้วก็บำรุงผิวหน้าให้สดใส แต่ว่าอาคิราไม่รู้วิธีทำมาสิ รู้แต่คุณสมบัติมันนะคะ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นไม้มงคลชนิดแรกนะคะ ที่อาคิรานำมา ฝากคุณสมบัติของมันนะคะ กรรณิการ์นะคะ จำชื่อไว้นะคะ ดอกเขาจะออกสีแสดกลิ่นหอมค่ะ